เอาคู่แดงมากูแน่นวด ปัน คู่แดงมากูสิซักเสียกูกูบ่มีเสียนุ่ง
เครื่องซักผ้าหยังคือบ่ใส่
มันบ่มีสายไฟจองมา ตอนสายยาวๆเสียบพุ่นมันยังสิดึงมาพี่ได้
ใช่สิ ก็ฉันมันเก่า เธอถึงบ่อยาก ป๊าดอย่างโล่งเลยหยาดกกอัน ตัดกกอยู่คายเหรอ ทุเรียนน่ะ
แล้วไว้
น่ะเขามันเก่งมั้ง ใช่สิ ก็ฉันมันเก่า เธอถึงบ่อยาก เก่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยฉันอยากไปเล่นแล้ว
ว่าปีเก่าจะได้ยังได้ไปอันอันอันซักบอกบอกว่ามันหน่อยๆว่า
ใช่สิ ก็ฉันมันเก่า เธอตึงบ่อยาก ใช่ ภาพสโลโมชั่น